เพจบอย ไลฟ์ในเพจบอยสิริชัยนะครับช่วย
ไม่มันไม่เตือน
มันปิดกั้น นี่แหละเวลาพอปักหมุดมันจะเป็นแบบนี้ไม่เป็นไร นะเราก็จอบเอานะครับ
เกี่ยวไหม ปักหมุดไม่รอเลยอย่างเงี้ยเหรอมันจะชอบเป็น
ใช่ แต่เดี๋ยวแฟนคลับแช่ไปเรื่อยๆแล้วกสินั่นเอง วันนี้อยู่ศรีสะเกษครับผมอยู่บ่ไกลจากเมืองครับห่างจากตัวจังหวัดมาแค่ประมาณ10 กว่ากิโลนี่แหละฮะ เป็นงาน ใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์เต็มวงมีไลฟ์สดด้วยนะครับในกลุ่ม EP 2นะ แต่ว่าอันนี้ลิงก์ที่ผมปักเนี่ยเป็นลิงก์งานคอนเสิร์ตนะครับเห็นวันนี้ทางผู้จัดนะครับได้โพสต์ในเพจแอดมินเพจโพสต์บอกว่าบัตรราคา 2,000 เหลือ 1,700 บัตร VIP น่ะเต็มแล้วนะครับแต่ว่าบัตรราคา 2,000 ลดเหลือ 1,700 บาทบัตรราคา 1,500 บาทลดเหลือ 1,000 บาทนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ 25-26 ตุลาคมนี้มืออื่นมือฮื้อนี่แหละเด้อพี่น้อง
มันถึงวันที่23ค่ะ
เขาขายบัตรถึง23หรอ
ไม่หมายถึงราคาบัตรเซลล์เนี่ย
อ๋อราคาบัตรเซลล์ถึงเพราะว่าหน้างานก็จะปรับเป็นราคาเดิมถูกไหม
ใช่
โอ้โห
หน้างานไม่มีเซลล์ค่ะ
หน้างานไม่มีเซลล์นะทุกคนช่วงนี้เป็นเซลล์นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับอันนี้ลิงก์ที่ผมปักหมุดคือบัตรคอนเสิร์ตครับผมบัตรคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแอนอรดีคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ2รอบก็คือรอบ 17 นาฬิกาของวันที่ 25 ตุลาคมนี้แล้วก็รอบวันที่ 26 นะครับ 17 นาฬิกาของวันที่ 26 ตุลาคมนี้ครับ
เสาร์อาทิตย์
นี่ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เลย กดลิงก์ไลน์นะครับมันจะ add ไลน์ที่ตรงด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นี่แหละ
นับถอยหลังอีก4 วัน
อีก4 วัน
อ๋อจริงเหรอ
รอ
ก็วันนี้21แล้วอ่ะ
21 22 23 24
แรงมาก
แต่พร้อมเสิร์ฟ
ขอพลังจริงๆ พลังคนบอกว่าสิซื้อกับว่าซื้อเทียมีแต่ตั๋ว
เมื่อนั้นก็สิได้เห็นอยู่แล้วล่ะ ว่าสิได้เจอผู้ใดเนี่ยมันได้เห็นอยู่แล้วเพราะ
เนาะ แมน
มันมีหลายซีนที่จะต้องได้เห็นทุกคนที่ไปในงาน แม่สิริมาบอกว่า แม่ซื้อบัตรแล้วทั้ง2 วันครับลูกขอบพระคุณครับแม่
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
จะบอกว่าแม่สิริมานี่นะเวลาเราทำบุญน่ะแม่ก็ไม่เคยพลาดเลยกลุ่มปิดไม่เคยพลาด
ใช่ อ๋อ
ที่สำคัญใดๆก็แล้วแต่คอนเสิร์ตนี้มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของแอนอรดีนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ ที่อยู่ในฮอลล์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบ production ใหญ่
พ่อเล่าซิว่ามันมีความพิเศษแล้วแตกต่างจากการที่มาเจอเราทุกๆวันยังไง
นะครับ จะไม่ได้ฟังเพลงเยอะหรอกครับ การที่ได้เห็นแอนอรดีทัวร์คอนเสิร์ตในแต่ละที่ที่ไปแต่ละเวทีนี่ครับ
คอนเสิร์ตสิคือคอนเสิร์ตใหญ่มันมีมันคือ feel มันจะเป็น feel ไหน
อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านว่า
scope งานอะไรเงี้ยใหญ่
น้อยมากเลยครับ ในวงการหมอลำหรือนักร้องลูกทุ่งที่จะมีคอนเสิร์ต ปกติคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะเป็นศิลปินที่ mass แบบระดับโลกระดับประเทศนั้น อย่างเช่นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยคือทุกคนรอคอย คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดหลายๆ ปีจะมีครั้งหนึ่ง
ใช่
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต ปาล์มมี่แบบนี้ฮะ
ใช่
คอนเสิร์ตใครอีกที่เป็นคอนเสิร์ตครับ
เมื่อกี้ล่าสุดน่าจะเป็นพี่ไดโนฟิน
พี่ดายเอนโดฟิน นะครับ
20 ปีเนาะ20 ปีไดโนฟิน
20 ปีดายเอนโดฟินอ๋อ มันเป็นแบบนั้นครับ มันไม่ใช่คอนเสิร์ตที่เราไปเจอกันที่ไหนก็ได้ อันนี้คือมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกครั้งเดียวของแอน มันมีบัตรราคา 3,500 บาท
1,500
3,500 บาท 2,500 บาท 1,500 บาท แล้วก็ 900 บาท แต่วันนี้ผมเห็นแอดมินในเพจ เห็นแอดมินในเพจคอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีนะครับ บอกว่าบัตร VIP เต็มแล้วแต่ว่าบัตร 2,000 ก็อยู่ในโซนด้านหน้าเหมือนกัน บัตร 2,000 วันนี้ลดเหลือ
ใช่
1,700 บาท บัตร 1,500 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท ทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยแล้วไปเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับพี่น้องไปจากต่างจังหวัดก็สะดวกสบายมากแบบ คือไปที่เดอะมอลล์มันก็จะมีการซื้อของซื้ออะไรแบบสามารถช้อปปิ้งหรือกินข้าวรอกินกาแฟรอได้
ค่ะ แล้วสำหรับใครที่จองบัตรไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปรับบัตรหน้างานเนี่ยเขาเปิดให้รับบัตรตั้งแต่เที่ยงครึ่งเลยค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงที่
เที่ยงครึ่งคือก็แบบก็ถ้าสบายใจก็คือไปรับก่อนรับก่อนแล้วก็กินข้าว เดี๋ยววันนั้นก็จะมีบูธของส้มตำแตงโมไปขายด้วย
ที่หน้าฮอเลย
ใช่ที่หน้าหอแล้วก็คือกินข้าวเดินห้างได้ปกติแล้วก็ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้าหอเข้าไปนั่งรอได้
รวมพลเห็นเพื่อนเห็นพี่เห็นน้อง เห็น หลายๆคน เพื่อนๆในวงการนี่ครับ หลายคนจังมือนี่พี่โนดก็บอกว่าเป็นยังไงน้องบัตรขายได้บ่เดี๋ยวไอ้ายผ้ามูไปอีกหลายคนอยู่เด้อก็จองบัตรเรียบร้อยนะพูดถึงใช่ไหม
มันจะบอกว่าไงมัน
ความสำคัญน่ะ
หนูว่ามันคนละอย่างกัน ไม่งั้นเราไม่จัด meeting ก่อนหรืออะไรแบบนี้เด้
อืม
คือ meeting มันก็จะเป็น meeting ไง แต่อันเนี้ยคือคอนเสิร์ตอะรูปแบบของคอนเสิร์ตคือมันไม่ใช่คอนเสิร์ตแสดงสดแบบทั่วไปอะทุกคนมันคือ
อ๋อ
การรวม moment ดีๆ รวม
แม่จีที่เยอรมันบอกว่าไม่ได้มีโอกาสไปแต่แม่มอบแม่ซื้อบัตรแจกไปแล้ว10
ค่ะ
ใบอุ้ยแม่
อ๋อค่ะ
10 ใบนี้ก็เป็นเงินหลายบาทนะฮะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากๆรับบัตรแล้วขอบคุณครับป้าป้ายายซื้อ
แม่แจกแล้วในบ้านเอบี
VIP อุ้ยขอบคุณครับผม เจอกันวันนั้นยังไงก็ต้องมีผมอยู่แล้ว
ส่วนมากอัน จะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกไปต่างจังหวัดแต่ว่าก็สะดวกอยู่ในกรุงเทพนี้ก็มา
พี่ประคองสวัสดีครับพี่สุภาดาพี่บานสิงห์นี่แอน พี่สุภาดาเชิญพี่สุภาดาไปคอนเสิร์ต พี่สุภาดาครับเชิญลูกสาวลูกชายเชิญพี่น้อยไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อืม
ไปคอนเสิร์ตแอนกันวันที่ 25-26 นี้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ บัตรกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยตอนนี้บัตรเห็นบอกแอดมินเขาลดราคาด้วยวันนี้อยากให้ไปกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป support กันมันเป็นครั้งแรกของแอนด้วยที่มีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่านะฮะแต่เราคืออยากจะเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มากัน จะมีผมอยู่ช็อตหนึ่งแน่นอนยังไงก็ต้องมีผมแต่ว่าคือมันเป็นคอนเสิร์ตของแอนผมอยากให้ทุกคนอิ่มในทุกๆความรู้สึกที่มีต่อแอนอรดีได้ฟังเพลงได้อิ่มกับหลายๆ moment ของเรา นะครับ <laughs> นครสวรรค์ก็ไปค่ะพี่สุภดาไปเด้อ นะเจ้าแม่ธุรกิจเมืองสารคามบ้านเรา แต่วันที่24นี่สิได้เจอเพิ่นอยู่ งานสสชาญชัยชัยรุ่งเรืองใช่ไหมครับที่บรบือ มีแอนด้วย ครับก็นี่แหละอยากมาไลฟ์สดเชิญชวนทุกคนได้ไปเจอกันในวันนั้นนะครับไป support ไปเป็นกำลังใจไปฮิวใจกัน ซึ่งกันและกัน ลางานจองบัตรจองที่พักเรียบร้อยเหลือเก็บกระเป๋าค่ะ
เย้
สักกี่พันที่นั่งนะ3,000
3,400ที่นั่ง
3,400ที่นั่งนะครับ
ต่อวัน มันรองรับได้ 3,400 ที่นั่ง
ศิลปินรับเชิญมีใครบ้างนะตัวเอง
มีคุณพี่โตศักดิ์สิทธิ์
ครับพี่โตศักดิ์สิทธิ์
โบเมลดา
คุณโบเมลดา
แตงโมแซ่บเวอร์
แตงโมแซบเวอร์
น้องๆจาก ชิงช้าสวรรค์
นะครับชิงช้าสวรรค์ที่เป็นกระแสเนาะที่แบบ
แชมป์ of the แชมป์
ที่เป็นแชมป์ที่เป็น champ of the champ มีโรงเรียนไหนบ้างครับ
ปักธงชัย โรงเรียนหล่มเก่า
ครับ
แล้วก็โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะฮะ ก็คือมันก็เป็นเส้นทางของแอนแอนก็เคยผ่าน เริ่มต้นที่จุดประกายก็เหมือนในเพลงวอนปู่ซัมซุงนะก็คือ รายการชิงช้าสวรรค์จุดประกายมีความรู้สึกว่าอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักร้องอยากทำงานในวงการนี้ นับวันรอแล้วบางคนไปเฉพาะวันที่25ก็ได้เช่นเดียวกันครับบางท่านไปเฉพาะรอบวันที่26คือคอนเสิร์ตมี2รอบครับ25 26วันละ1รอบนะฮะ17 นาฬิกาของวันที่25แล้วก็17 นาฬิกาของวันที่26คอนเสิร์ตจะอยู่ในช่วงเวลา3ชั่วโมงนะครับ
สอง
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับคอนเสิร์ต
บวกลบ
2ชั่วโมงแต่กับ3ชั่วโมง มีคุณบอยไหม กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับผม กดลิงก์ add ไลน์ไปเลยตอนนี้แอดมินกำลังทำและที่นี้คือถ้าใครกดลิงก์ไปตอนนี้นะฮะ เขาจะให้เลือกเลยว่าจะเอาที่นั่งตรงไหน 3,400 ที่นั่งตอนนี้
คุยได้กับแอดมินสอบถามได้เลย
นะครับ สอบถามได้ครับไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเวลาอะไรรายละเอียดต่างๆสามารถสอบถามแอดมินได้และทีนี้ จะบอกว่า รอไปซื้อหน้างานได้ครับ แต่ที่นั่งเราอาจจะไม่ได้เลือกนะฮะ
เลือกไม่ได้
ที่นั่งเราอาจจะไม่ได้เลือก อยากให้ซื้อตอนนี้เลยวันนี้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆหรือเราอาจจะไม่ได้ย้ำอะไรอีกแล้วเพราะว่าช่วงต่อไปนี้ครับ 3-4 วันนี้เป็นช่วงอันตรายที่เราจะต้อง เตรียมความพร้อมพร้อมทั้งร่างกายพร้อมทั้งหัวใจพร้อมทั้ง สคริปต์อะไรต่างๆการแสดงการโชว์ เราเจอกันวันที่25จ้าครับผมเจอกันวันที่25ได้ครับ
น้องยางขยูง
บ้านหนองยางอุทุมพรพิสัยครับตำบลขยูง อยู่ไกลๆเมืองศรีสะเกษนี่แหละครับ บีที่อยากไปเขาดีใจมากแม่ก็ดีใจค่ะโอ้ได้เช่นเดียวกันครับแม่ถือว่าได้
ค่ะ
support แล้วนะ
พี่โตราคาบัตรเท่านี้หายากใช่แล้วค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญคือหนูว่ามัน มาเจอกันกับหนูเนี่ยแหละ
ได้ support กันได้เจอกัน
ไม่หมายถึงพี่โตกับหนูอะ
อ๋อ